รสเถอะเจ๊ จะบ่ต้องแบบจะจ่อยดอก
เจ๊ลอตเตอรี่ได้เพิ่มข้าวท่านผู้ชม
เพราะว่า
เอาแซ่บ
กินข้าวแซ่บป่ะเจ๊
แซ่บ
มันเป็นจังซั่นล่ะ
มาท่านผู้ชม กินข้าวแลงนำกัน
ที่แรกสวดจุนพูน
บ่าวเฒ่ากินจนอิ่มนะครับผม
หมดแล้ว
มันอิ่มจนไป
หมดแล้วนะครับ
อิ่มค่ะ มันกินค่ะ นี่แม่ กินกับแม่แหม่ม แหม่มอิ่ม
เดี๋ยวกินแตงโมต่อ มาแม่ แม่หมู
มาไม่ได้ฝ่ายกับแม่แหม่มได้กิน
โอ้ เผ็ดหลาย
มันเผ็ดจนกินบ่ได้
เผ็ดจนอยากนอน
เผ็ดจนซืนท่านผู้ชม จนซืนมันแซ่บ สวัสดีครับเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม
หัวปลาเก๋ามา
แก๊ง อันนี้ครับผม แก๊งสามใบเถานะ พี่น้องสามใบเถาเจ๊แล้ว
แซ่บจนว่าเหลือแต่จาน มันแซ่บ
มันแซ่บแม่บ่าวเฒ่า
เสียไล่ ไล่นี่ก็ ไล่ยังก่อนแม่หมู
ไล่งูเหลี่ยม
ไล่ บ่เป็นไล่งูเหลี่ยม
ไล่แมงกะบง
ไล่แมงกะบงเล่นนี่พี่สะใภ้บ่าวเฒ่าท่านผู้ชม
แม่หมูไม่กิน
เออ นางสาวเจลอตเตอรี่เพิ่น ไล่แมงกะบงเล่นเพิ่นว่า
เอฟซีแล้วมันคือกันเนาะ ซุมเจ้าสิว่าเด้
เอ้า แม่หมูจะมาซิมหมา
ค่ำคืนพี่น้อง คืนวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 มืดแล้วบ้านเฮานะครับ กินอิ่มแล้ว อันนี้ก็ตำกุ้งสด อันนี้แมงกะบงเล่น อันนี้
หมูเล่น
อันนี้แมงกะบงยังนี่
ปาล์ม
แมงกะบงปาล์ม เออ แม่หมูกับอิ่มเพราะแม่หมูท่านผู้ชม
อิ่มจะได้ดมยา
เบอร์
อิ่มแห้ง
เอา
เอฟซีมันว่า โอ้ย นะครับ มีแต่นั่นเจ้
บาดนี้ก็กินหมากโม่ท่านผู้ชม หมากโม่
โม่หวานหวานเด้อ
แม่นครับ
เดี๋ยวเจ๊ซื้อ
โม่แซ่บแซ่บ
แซ่บ
หน้านี่เกี่ยวข้าวฮ้อนๆ เนาะ
จนได้เพิ่นเอามาส่งใส่รถนะ มันหนักหน่อยไง มันหนัก
เจ๊คือได้เพิ่มข้าวมานี่ เจ๊ตักข้าวเพิ่มนี่ท่านผู้ชม
แซ่บตำหุ่ง
คนอื่นจนอิ่มหมดแล้วนะครับ มาเด้อ มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้เจ๊แล้วผัดกะเพราหมู แต่เป็นคือขั่วกลิ้งเนาะ มันแห้ง
ประมาณสงสัยเจ๊เพิ่นจะ
ข้าวก็หมดจานท่านผู้ชมนะครับ ข้าวจนหมดจาน
เพิ่นสิเป็นห่วงอันคอเลสเตอรอลบ่ ก็เลยเฮ็ดขั่วกลิ้ง
บ่ เขาได้ยินมาเหรอ ก็มีแต่น้ำยำผัดกะเพรานะ เจ๊ก็เลยบ่ใส่หยัง
แซ่บท่านผู้ชม เจ๊แล้วผัดหยังก็แซ่บหมดละ
เด้อ
เออ ก็บ่แซ่บเบิ่งตัวนะเจ๊
ทอดไข่ก็ใส่ผักเปียก
ทอดไข่เจ๊แล้วก็จนว่าหมดเนาะ
ผสม
เออ ไข่เจียวก็มี เออ
กรอบดีเด้อล่ะ ทอดไข่แล้ว
แม่หมูมากินก่อน
วันนี้กินอาหารไทยอีกแล้วเนี่ย
เอามื้อนี้ไปล้างรถบ่เจ๊
ค่ะ
พี่นางเป็นสี่เหลี่ยม
แต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมๆ บักโม่หวานหวานท่านผู้ชม มานะครับเนาะ มากินข้าวนำกัน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
บักโม่บ้านโคกกะเล่น บักโมกับถั่วกะเล่น
ถั่วกะเล่น
แมงบงกะเล่น
นานี่ท่านผู้ชม นาเกี่ยวข้าวบักโม่นี่หวาน กินกับข้าวนี่ก็ โอ้ ท่านผู้ชม
มีเมียอยู่กับเขา
ใส่พริก เมื่อยๆ ให้บ่
เย็นๆ บ่เจกำลังกินซ้ำนี่ เย็นไรก็เค็ดแข้ว
แม่น
เอาข้าวอีกบ่เจ
บ่ โอ้ย หมดแล้ว ข้าวแซ่บนั่นน่ะ
เอาตัวรส
ข้าวแซ่บ เอามาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับ อ.สารคามนะครับ ชุดหลักร้อยแล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวตรงนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ได้ท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าดึกแล้วนะเจเนาะ
ค่ะ
เอฟซีก็จะนอน ลงไปก็จะไม่มีไผเบิ่งเจแล้วล่ะ เอาเจลุยบัดเนี่ยคุณนะ ทางนี้อิ่มกันหมดแล้ว นั่งให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเจเพิ่น เพราะว่าเจเพิ่น
แม่หมูจังไหน แม่หมูจังไหนมาว่าคุณป้าว่าไอ้ใส่สุดแบงแมงกะบง
กระบงเล่น
กระบงเล่น
บาดให้อิ่มเองสิเป็นแมงกะบงเล่นคักเด้อ พูดนะ เบิ้ลเข่าพร้อม เจลอตเตอรี่
บ่คือบ่ปันใส่คือปัน
เอาท่านผู้ชมนะครับ มากินข้าวนำกัน บ่าวเฒ่าก็อิ่มแล้วนะครับ จะกินบักโม่ต่อท่านผู้ชม เดี๋ยวจังไปฟังนำกัน เพราะว่านัด อ.สารคามไว้ประมาณ 3 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม เอากินบักโม่กันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ตอนนี้ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ จะพามารับชมครับ หลักร้อย แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ ของ อ.สารคาม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ชุด 2 ตัวอาจารย์ให้ต่องวดแล้วครับผม เอาคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ดึกแล้วนะครับ เอฟซีอาจจะพักผ่อนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดียามดึกเหมือนเดิมนะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ ตอนดึกๆ ครับ
กินข้าวแลงเรียบร้อยเนาะอาจารย์
ครับผม
ได้เมนูหยังครับมื้อนี้
เมนูเผาปลาครับมื้อนี้
ปลาเผา
ปลาเผาครับ
ปลาเผาต้องมีน้ำจิ้ม ต้องมีส้มตำนำเด้ออาจารย์
กินสดๆ นี่แหละครับ
ปลาเผาสดๆ เลย นี่แหละ เนี่ยคือจะหวานดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ปลาหนองหรือปลาตลาด
ปลาตลาดครับ
<laughs> ปลาตลาด เอาเกี่ยวข้าวยังครับอาจารย์
ยังครับ บ่เกี่ยวครับ
ท่านได้เกี่ยวเนาะ เอาท่านผู้ชมบ่เว้าโดนนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ หลักร้อยนะครับ กับชุด 3 ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
แล้วก็อาจารย์ย้ำ
ชุด 3 ตัวครับผม
อาจารย์ย้ำชุด 2 ตัวให้นำ
ครับผม
ชุดสองตัวย้ำให้ FC นะอาจารย์
ชุดสองตัวมี 42 43
ครับ
44 ครับ
42 43 44 ครับ
52 53 54 ครับ
52 53 54 ครับ
ครับผม
อาจารย์เน้นให้คู่ใดนะครับ ให้ต่องวด
42 43 53 ครับ
ตัวเน้นคือ 42 43 53 วิ่งเลขเด่นให้เด่นตัวใด
เด่น 4 ครับ
เด่น
เด่น 4 ครับ
ครับ 4 กับ 4 กับ 4 กับหยังครับผม
4 กับ 5 4 กับ 5 ครับ
เด่น 4 กับ 5 เน้นที่ 4 อันนี้ชุดที่อาจารย์ให้ต่องวดนะครับ
ครับ
วิ่ง 4 กับ 5 คือเด่น 4 กับ 5 เลขติด 2 3 4 เอานะครับ หลักร้อยวันนี้ครับอาจารย์
ครับผม ชุด 53 นี่จะเน้นชุด 54 ชุดหนึ่งนะครับ เพื่อ 53 ที่ตัวนี้ไว้
ครับ
ที่จะเน้น 54
ถ้า 53 บ่มาจะเป็น 54 ทันที
ครับผม ที่มาเน้น 54 แล้ว ตัวหลักร้อยมีสองคู่ สองตัวครับ
หลักร้อยนะครับผม
หลักร้อยมี 1 กับ 9 นะครับ
หลักร้อย 1 กับ 9 ครับผม
จับคู่ให้ใส่คู่ เน้นที่เลข 1 ครับ
เน้นที่ 1 หลักร้อยเน้นที่ 1 ชุดสามตัวอาจารย์จับมามีชุดใดแน่ครับ
142 143 ครับ
142 143
ครับผม
ครับ ครับ
ก็ 153 ครับ
ครับ 153 ครับ
นะ 154 ครับ
153
154
154 ครับ
953 ครับ
953
ครับผม
ครับ หลักเก้ามิ
942 ครับ
อะไรยังครับ
942 อีกครับ 942 อีกครั้ง
942 ครับผม
ครับผม แค่นี้แหละครับ
ครับ มีแค่นี้
ครับผม
มี 142 143 153 154
ครับผม
ครับ เก้านี่ให้
953
953
ครับ
942
ครับผม หลักเก้าสองคู่สองหางครับ
เน้นหางใดครับ เน้นหางใดตัวเน้นเน้น
เน้น 142 143
ครับ
ครับผม แล้วก็ 953
953
ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
ตอนนี้เหรอ
เน้นสามหาง
สามหาง สาม ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชม หลักร้อย อ.สารคาม 1 กับ 9 นะครับ จับใส่ตัวเด่นนะครับ จับใส่ตัวเด่นนะครับ เน้นที่ 1 142 143 153 แล้วก็ 154 ถ้า 53 ออกมา ชุด 2 ตัวอาจารย์ว่าจะเป็น 54 นะครับ อาจารย์ได้จับใส่ 154 อีกหางหนึ่ง 953 กับ 942 เน้นให้สามหาง 142 143 กับ 953 นะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม หน้าจอนะครับ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ งวดที่ผ่านมา เลขวิ่งเลขเด่น 2 กับ 3 มานำกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อาจารย์ให้เด่น 2 นะครับ เด่น 2 กับ 3 งวดที่ผ่านมากอดข้อกันมา 3-2 บ่ได้จับให้ งวดนี้อาจารย์เด่น 4 กับ 5 บ่อาจารย์
ครับผม เด่น 4 กับ 5
ชุด 2 ตัว 42 43 44 52 53 54 ถ้า 53 ไม่มาจะเป็น 54 บ่อาจารย์
ครับผม
เด่นคือกันแม่นบ่
53 54 นี่แหละครับ
เอา บ่าวเฒ่าเน้นให้ครับ เอาท่านผู้ชม อาจารย์ว่าถ้าหลัก 5 ถ้า 53 บ่มาจะเป็น 54 นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอหลักร้อย เด่น 1 รอง 9 นะครับ หลักร้อย อาจารย์ให้เด่น 1 นะครับ 142 143 นะครับ แล้วก็ 153 แม่นบ่อาจารย์
ครับผม
แล้วก็ 154 นะครับ
154 ครับผม
จับใส่ตัวเน้นนะครับ จับใส่ 142 143
ครับผม
153 154 หลัก 9 953 942 นะครับ ชุด 3 ตัวไปหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม เผื่อมาเลขรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับ เน้น 142 143 แล้วก็ 953 นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม มักหลักใดก่อนอาจารย์
มัก 4 ติดเหรอครับ มี 42 43
มัก ครับ
ตัวมักแท้ๆ มักตัวนั่นนี่ครับ 54 ครับ 42 43 มักสามนี่แหละ
ครับ
ครับผม
มักคือมักหลัก 4
ครับผม
42 43
ครับผม
ตัวเน้นๆ เลยแม่นบ่
ครับผม
54 นี่บ่มักบ่อาจารย์
ครับ ก็คู่หนึ่งแหละครับ 54 คู่นี่แหละครับ
ครับ
ครับผม
ถ้า 53 มาคือจะเป็น 54
ครับผม
หลักร้อยจะเป็นจังไดงวดนี้จะเดินดีบ่อาจารย์
หลักร้อยครับ คือว่าที่เดินอยู่แล้วครับ มั่นใจอยู่
เอานะครับ ชุด 3 ตัว
มาแล้วมันเหลืออยู่คู่เดียวนี่แหละ เหลืออยู่สองคู่ สองตัวนี่แหละ
เหลืออยู่สองตัว หลักร้อยคัดมา
ครับผม ครับ ครับ คัดเบิ่งแล้วครับ
คัดเบิ่งแล้วเหลืออยู่หนึ่ง เด่น 1 กับ 9 นี่ละ
ครับผม
เอานะครับ หาผู้ใดมักนะครับ ชุด 3 ตัว ท่านผู้ชมไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับผม เป็นแนวทาง
ที่มักหลักเก้าก็จับหลักเก้าแล้วครับ ที่มักมามักหนึ่ง
ครับอาจารย์
ครับผม
เอา รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดี
ครับ สวัสดีครับผม เอานะครับ อ.สารคามท่านผู้ชมนะครับ มาตอนดึกๆ คือเก่านะครับ ชุด 3 ตัวนะครับผม เลขเด่นเลขวิ่งอาจารย์ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมเด้อ ถือว่าเป็นเซียน เซียนแท้ เซียนตัวจริงนะครับ ถ้าออกปุ๊บอาจารย์ให้ได้ปั๊บเลย ไม่ต้องรอนะครับ เดินดี เดินดีตั้งแต่ต้นปีนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นมานำกัน 3 กับ 2 2 กับ 3 นะครับ เอางวดนี้นะครับ อย่าเผลอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ อ.สารคามนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็สุขุสุคน อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ นะครับผม ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ